สวัสดีครับผมกันต์เชียงใหม่นะวันนี้มีเหรียญครูบาศรีวิชัยนะครับเป็น ไม่ใช่ปี 2482 นะครับแต่ว่าเป็นวัดพระนอนขอนม่วงนะครับปี 2512 นะครับนี่แบบนี้นะครับ เป็นเหรียญเนื้อทองแดงนะเท่าที่พบก็จะเจอเนื้อกระไหลทองนะวันนี้ มีให้ชมนะครับพอดีว่าไป เช่าพระมาแล้วก็ขอเขามานะเป็น องค์ที่เก๊นะครับคือองค์ซ้ายมือนะครับ นะเดี๋ยวเราให้ดูให้เทียบกันนะมีตัวเทียบนะวันนี้ ถ้าแบบนี้ ก็จะพอเข้าใจนะครับว่าทำไมถึงมีแท้มีเก๊นะ อันนี้คือเหรียญปลอมนะครับให้ดูก่อนนะ ความคมชัดค่อนข้างจะดีเลยนะครับ ก็ใช้ได้นะนี่ แบบนี้นะครับ ทำไมถึงมีบางคนโดนพระเก๊บางคนไม่โดนอะไรเงี้ยนะครับ นะ อันนี้อาจจะไม่เรียกว่าเก๊ก็ได้เรียกว่าเล่นแค่ชอบนะครับเล่นแค่ชอบ อาจจะเปลี่ยนเป็นเงิน ได้ไม่เยอะนะครับ พระเล่น 5-6 พันอาจจะเปลี่ยนได้สัก500 1,000อะไรเงี้ยนะ เปลี่ยนเป็นเงินได้ไม่เยอะเล่นแค่ชอบนะครับ ส่วนแบบเนี้ย เปลี่ยนเป็นเงินได้นะครับ 5,000 นะครับนี่แบบนี้เมื่อก่อนเป็นหมื่นนะเมื่อก่อนเป็นหมื่นตอนนี้สัก 5,000 แล้วกันนะสภาพนี้นะ นี่แบบนี้นะ ความคมชัดนะตัวหนังสือนะครับนี่เส้นวิ่งแตกเห็นไหม แตกลงมาตรงสระอะเห็นไหมครับคมชัดเลยนะ เม็ดไข่ปลานะต่างๆจะเทียบให้ดู ปึ๊บ เห็นไหมไม่มีนะ คือต้องเข้าใจนะครับสำหรับคนที่ไม่เคยมีพระแท้เนี่ยเวลา ดูแบบนี้ก็จะบอกว่าโอ้ก็คมก็ชัดก็เหมือนนะ เนี่ยไม่เหมือนตรงไหน นะครับ ทำให้คนเนี่ยเล่นพระหลงทางกันเยอะนะครับ สำหรับคนที่หลงทางแล้วหลงทางเลยนะ บอกไม่ฟังนะครับ นี่แต่ว่าเราวัดกันตอนขายนะสมมุติแบบเนี้ย ขาย 5-6 พันอย่างน้อย 3-4 พันต้องมีคนซื้อนะครับแบบนี้นะ ส่วนแบบนี้เนี่ย ไปที่ไหนเขาก็ส่ายหน้านะครับไม่เอาไม่เอานะครับ ไปคืนที่เดิมเขาก็ไม่รับนะครับ แบบนี้นะ แบบนี้เช่าผมไป 5,000 ผมก็ซื้อคืนนะครับ 4,000 4,500 นะครับ นี่ ต่างกันนะครับเวลาเล่นพระเล่นแค่ชอบกับเล่นที่เป็นมาตรฐานนะ อันนี้อาจจะ พูดถึงรวมๆเลยนะครับ คือความคมชัดมันก็ถามว่าได้ไหมมันก็พอได้นะ แต่ว่า เนี่ย ดูเส้นตรงนี้นะเนี่ยที่คอเนี่ยครับ ถอดติดหมดนะครับ ทำไมถึงมีคนโดนนะครับ ก็ไม่ต้องแปลกใจนะ ครับเนี่ย เห็นไหม ดูฟอนต์ตัวหนังสือนะชอช้างยอยักษ์เนี่ยนะครูบาศรีวิชัยเนี่ย เห็นไหม ทางซ้ายเล็กกว่าชัดเจนเลยนะความหนาความคมชัดความหนานะไม่ได้เลยนะถอดมานะครับ ให้ซ้อนดูข้างล่างนะอย่างเงี้ย นะครับ เนี่ยค่อนข้าง แตกต่างนะความคมชัด ดูขอบตัดนะครับนี่เห็นไหม เวตัดขาดทีเดียวแบบเก๋ๆเลยนะอย่างเงี้ย ปึ๊บ ปึ๊บ นะครับ เนี่ย ถึงมีคนโดนนะครับ เพราะฉะนั้นเล่นพระนะครับ คือ บอกตรงก็ต้องเชื่อเซียนนะครับถ้าไม่เชื่อเซียนเนี่ย เราก็จะหลงทางนะครับ เซียนนี้เล่นพระเป็นอาชีพนะครับ เป็นอาชีพเล่นพระนะครับ ทำมาหากินโดยการซื้อขายพระนะครับเพราะฉะนั้นต้องขายพระแท้นะครับแต่ถามว่ามีพลาดไหมอาจจะมีพลาดโดยที่ไม่รู้ หรือพลาดโดยที่รู้นั่นก็ว่ากันไปอีกเรื่องนึง แต่เอาเป็นว่า 99% ก็ไม่อยากให้มีใครพลาดนะครับเสียชื่อเสียงนิดนึงนะครับ แต่ถ้าเราคืน รับประกันลูกค้าได้อย่างดีดูแลลูกค้าได้อย่างดีก็จบนะครับ เก๊ก็คืนนะครับแบบนี้ ง่ายๆนะไม่ยากนะเป็นพระที่ นะ แล้วก็ทำไมเขาชอบมีคำถามว่าทำไมเซียนมีแต่ของแท้นะครับแน่นอนครับไม่รู้จะเช่าของเก๊ไปทำอะไรนะครับขายไม่ได้นะครับขอเข้ามานะครับขอเข้ามานะไม่อยากเช่าเลยนะครับขอเข้ามาให้เช่ามานะครับ น่าจะ 4,000 กว่าบาทนะครับแบบเนี้ย นะเนี่ย ทำไมมีแต่ของแท้นะครับ นะเนี่ย แบบนี้นะครับ เพราะเก๊ไม่รู้เช่ามาทำอะไรนะครับขายไม่ได้นะครับเสียดายตังค์นะครับ นี่ นะครับใครมีก็ส่งรูปไปดูได้นะครับรับเช่าพระทุกชนิดทุกประเภทนะขอให้ดูแล้วชอบแล้วกันนะครับเล่นแค่ชอบไม่เอานะครับ พระเล่นกันเป็นหมื่นเป็นแสนไปหาตามสนาม 5,000 1,000 2,000 ไม่มีทางนะครับถ้าเราไม่รู้นะครับดูแต่เก่าก็ เท่านั้นนะครับเราต้องดูพิมพ์เป็นสำคัญนะ ดูพิมพ์ความคมชัดนะครับเนื้อหาเนี่ยตามมาทีหลังนะเก่าเนี่ยค่อนข้างจะ ตกแต่งกันได้ให้มันเก่านะครับเนี่ยเก่าไหมเก่านะครับ ใครมีก็ส่งรูปมาดูได้นะครับที่ Line @Guncm นะครับรับเช่าพระทุกประเภททุกชนิดนะครับ หลักร้อยยันหลักล้านนะครับลองส่งรูปมาประเมินก่อนนะครับขอบคุณครับ